สวัสดีครับ ผมจีฮะเจอแล้วช่อง Just Toy ครับ ช่องที่ชื่นชอบการเก็บสะสมฟิกเกอร์โมเดล One Piece Scale WCF ครับ คลิปนี้ฮะก็จะมารีวิวโมเดลอีกแล้วครับผมจะเป็นกล่องไหนยังไงไปดูเลยครับ คลิปนี้ครับมารีวิว DR24 ครับผมนี่ ล็อตฮ่องกงนะครับ ฮารุดินนะครับผมสำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปแบบนี้อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ช่อง Just Toy ด้วยนะครับสำหรับกล่องนี้นะครับก็มีแค่เพียง 2 ชิ้นเท่านั้นนะครับมีตัวโมเดลแล้วก็ตัวฐานนะฮะเดี๋ยวเรามาดูตัวโมเดลกันก่อนครับนี่ฮารุดินครับตัวนี้แลนะฮะเดี๋ยวผมให้ดูหน้าชัดๆดูความละเอียดตาเป็นไง สีหมวก metal เหล็กโอ้โห นี่ครับ จอกนี่ ยิ่งมีความเล็กแล้วดูมือดูสีมือครับ สวยมากครับสวยมาก ด้านหลังไม่ค่อยมีอะไรนะก็จะเป็นผมปิดหมดเลย แล้วก็ด้านล่างก็ยังมีทำออกมาได้ดีครับ ตัวโลโก้ตัวตาปั๊มก็จะอยู่ตรงนี้นะครับตาปั๊ม โอเค นะ นี่ฮะ สวยจริงๆครับตัวนี้ใหญ่แน่นๆนะฮะ ส่วนฐานนะครับก็จะเขียนว่านี่เลย เห็นไหมนี่ โอเคครับส่วนการประกอบง่ายมากก็แค่เอาปุ่มลงมานะครับไม่มีเสานะ แค่ดันให้มันตรงล็อกครับก็เรียบร้อยแล้วนี่ครับไปดูกันเลยครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับการรีวิวของเรานะฮะถ้าเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้นะครับอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ช่อง Just Toy ด้วยฮะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมคลิปนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ